บังลาห้ำถอยออกถอยออกจังหน่อยนั่นแหละ บ่เป็นยังดอกกล้องอ่า หน้าจอกล้องบังอยู่ เจ้าเราเจ้า
โอ้ยว่าสั้นผัวมาลำผู้ยิงมานำเลย อยากแต่เราสุดเมียเพื่อนเนาะ ถึกแน่ถึกไม่กับเจ้าบ้านกับพ่อไอ้เอ้ยมีแห้งน้ำกันเนาะ ต้องดีแบ่งกันกินได้เอ้ย นะสุดยอดฮะสุดยอดสมซาสมลือ เป็นหลายบ่ได้ค่อยแข็งครับผม จะทำนี่กับพ่อแห้งแล้วครับ สวย เซ็กซี่หุ่นดี เจ้าดีเด้งดี แต่ว่าสีนี่บ่โหบ่ท่านเคย แต่ว่าทางงามนี่งามครับ โอ้ย อันนี้พ่อเอาไปเผาแล้วครับนี่ มาจากไหนก่อนเลย โอ้ หน้าเวทีไฟกับพ่อแห้งขึ้นกันเนี่ยนะบ่เป็นธรรมดาได้เมียหน่อยได้น่ะ เออเมียหน่อยครับสี่สิบลงในเมียหน่อยห้าสิบขึ้นในเมียใหญ่ อ่ะคอยเล่นคอยกินคอยเล่นคอยเมาพี่น้องเฮา ครับคอยเดาไม่สุขอยมีแหง เอาวางกันไปครับพี่น้องหมอลองหมอลำ หาอะไรก็ได้กินหาบ่ได้ก็บ่ได้กินแล้วแต่มือหมันมือบ่หมัน มีหน่อยกินตามหน่อยมีหลายกินตามหลายหน่อยเนาะ อ่ะ เจ้าผู้สาวข่อยเจ้า โอ้ยซ่อนนมเด้ เอาฮันนี่เอาฮันนี่ฟังเสียงยาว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 ยาปะสังยะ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 ปะสังเดาเด็กนางเอ้ยเด็กเด็กนางเอ้ยเดาเด็กนางเอ้ยเด็กเด็กนางเอ้ยเยอะนางดึงเยอะนางดึงเยอะนางดึงเด้าเด้านางดึงเฮ้เฮ้